ทักทายกัน เดินดูของร้านแขก เส้นก๋วยเตี๋ยวอยู่นี่ทุกคน เส้นก๋วยเตี๋ยวไทยๆอยู่นี่ มาสมัน ทุกคน สองตายายออกมาซื้อกับข้าว เมื่อคืน เมื่อคืนอเล็กไปเที่ยวกับหมู่ ไปเที่ยวกับเพื่อน กลับตอนเช้า เกือบสิบเอ็ดโมงเช้า ให้พ่อไปรับ ส่วนแมทธิวไปตั้งแต่เจ็ดโมงทุกคน มีแข่งขันฟุตบอล เดินทาง สามชั่วโมง เกือบสี่ชั่วโมงอะ เดินทางไปแข่งขันอะ ไปกับทีมเนาะทุกคน ก็นั่งรถไอ้นี่ไป ยู สิบเจ็ด กับ ยู สิบเก้า ไปด้วยกัน มีแข่ง มีแข่งใกล้ๆ เอ่อ มีแข่งที่เดียวกันทุกคน นั่นแหละ ก็เลยไป ไป ไปรถคันเดียวกัน กลับมาน่าจะประมาณสี่ห้าทุ่มของคืนนี้ เอา ตายายส่งตายายก็ออกไปซื้อกับข้าวจ้ะ มื้อนี้วันเสาร์เนาะ วันนี้วันเสาร์ทุกคนไปซื้อกับข้าว นั่นแหละ ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนจ้ะ อากาศช่วงนี้ก็คือฝนจะตกบ่อยหน่อย เพราะว่าเป็นฤดูใบไม้ผลิเนาะ ก็จะแบบช่วยให้ต้นต้นไม้ต้นหญ้าได้ขึ้นมางอกมาเนาะทุกคนเนาะ งอกใบงอกดอกอะไรก็ว่าไปเนาะ ช่วงนี้ฝนก็จะตกบ่อยหน่อยจ้ะ นั่นแหละ อากาศก็จะน่าเบื่อหน่อย แต่ก็มีแสงแดดไงทุกคน มีแสงแดด ไปตายายไปสองคนจ้ะ หาซื้อกับข้าวจ้ะ ได้หยังก็ว่ากันไปเนาะพี่น้อง นั่นแหละ ที่นี่สวีเดน ช่วงนี้ ช่วงนี้ทุกคนอยากจะบอกว่าตามร้านซูเปอร์ของฝรั่งต่างๆ เอาของ เอ่อ เอาของเอเชียมาขาย หมายถึงของไทยของแบบเป็นเอเชียมาขายเยอะ แล้วทีนี้คนที่เขามีร้านเอเชียที่ขายของไทยจริงๆ ก็ ก็เริ่มจะแบบว่า เอ่อ ขาย ขายยากแล้วนะทุกคน เพราะว่าตอนเนี้ยร้านซูเปอร์ต่างๆของฝรั่งเนี่ย ของอาหารไทยพวกซอส พวกมามงมาม่า พวกกระทงกะทิต่างๆเนี่ยทุกคน คือมันหาง่าย หาง่ายมาก แล้วก็ เอ่อ เราไม่จำเป็นต้องไปร้านเอเชียแล้วทุกคน ข้าวเหนียวก็มีขาย ข้าวสาร ข้าวสารหอมมะลิก็มีขาย มาม่าก็มีขาย แป้งทอดกรอบก็มีขาย เอ่อ เกล็ดขนมปังก็มีขาย ซอสต่างๆก็มีขายหมดแล้วอะ เออ นั่นแหละก็หาซื้อง่ายๆ นั่นแหละ แต่ถ้าอยากไปแบบจุใจต้องไปร้านเอเชียเนาะ เออ ตอนนี้เราก็ไปหาซื้ออาหารทั่วไปจ้า สมาคอสเตอร์ วันนี้กาแฟถูกจ้ะ ร้อยแปดสิบกรัมมันสามสิบเก้าโครน ปกติห้าสิบ ห้าสิบสาม ห้าสิบห้าโครน แล้ว Jag tror det är samma. Det går bra. ไก่ปีกไก่ ยี่สิบเก้ายี่สิบเก้า สองสิบ หาซื้อคอนเฟลกไปให้ลูกทุกคน แมทธิวกับอเล็กเขากินกันคนละอย่างนะคอนเฟลกนะทุกคน อาหารเช้า อาหารเช้าแบบเร่งด่วนของเด็กๆก่อนไปโรงเรียนเนาะทุกคนก็คือ ไม่ค่อยจะมีเวลามาทำขนมปงขนมปังหรอก เอาคอนเฟลกเทใส่นมนมเทใส่คอนเฟลกก็กินได้ก็ไปแล้วจ้ะนั่นแหละง่ายๆ ฝนตกแดดออกทุกคน วันนี้คนเยอะมาก คนเยอะจริงๆ
Men så like, da.
Oj da. Jeg må gå tilbake, da.
Det var ikke det jeg mente. Nei, I don't say that.
Jo. Det er ikke nok til hele uke heller. Jeg må shoppe imellom.
Ja, det må du.
จักซื้อหยังแหน่ดอกทุกคนเอ้ยก็ว่าไปเนาะ จักซื้อหยังแหน่ อ่ะตกเลย มีแต่นมนะจ๊ะ เมาค้างไง
ครับ
เออ คัก ดื่มเบียร์เหรอ
ครับ
พากันดื่มเบียร์เหรอ
นี่ นี่ทุกคนมันเริ่มเลย
แก้วเบิ่มเลย
ครับ
โอ้โห
แล้วก็มีนี่ด้วย
แก้วเล็กเหรอ
แล้วก็พิเศษเรื่องเฮียส้มมั้ง
ไม่ที่ ฮะ
เหยือก
เป็นเหยือก
แล้วก็เห็นอย่างนี้
อ๋อสั่งเป็นเหยือกกินกันกี่คนนะ
ครับ ห้าคนแต่ว่าจริงๆไม่ชอบเหยือกเท่าไหร่แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่า
ไม่อร่อย
first time มาอันที่อย่างนี้อร่อยมากมันมันได้รสชาติผลไม้ด้วย
อ๋อฮะ ที่ที่เป็นเหยือกมันมันมันเข้มไปสำหรับ <laughs> สำหรับคนหัดดื่ม
Det är så äkta, jag tror sånn
เออมัน เอ็กซ์เบียร์
äkta men det var mer sånnผลไม้
แต่ที่แก้วดื่มแก้วใหญ่นั่นก็คือมันมีรสผลไม้ด้วยเหรอ
Ja,คิดว่า
เหรอเอาคิดว่าทำไมอ่ะ
ไม่รู้แต่ว่ามันมันมัน
แก้วใหญ่มาก
ได้รสชาติผลไม้แต่ว่าไม่รู้ถ้ามันผลไม้
มันได้รสชาติเนาะ ไปกันกี่คนนะ
ห้าคน
เหรอ ผู้สาวไปด้วย มีผู้สาวสอง
สองครับ
อเล็กแล้วก็เพื่อนผู้ชายอีกสองเป็นสามเป็นห้าคน เพิ่งกลับถึงบ้านตอนสิบเอ็ดโมงอะเล็กอะไปไปตั้งแต่ เราไปกิน พิซซ่าเมื่อวานอะ
ครับ
หกโมงอะห้าหกโมงอะ
เจอเพื่อนหกโมง
อืม เจอเพื่อนหกโมง
ครับ
เออ
เดิน ทางในถึง อาหารในร้าน
ร้านอาหาร
ประมาณหกโมงครึ่ง
หกโมงครึ่ง
นั่งตรงนู้นถึง
จากหกโมงครึ่งร้านอาหาร เออนับมือ
ไม่ได้เลยไม่ได้เลย ห้าชั่วโมง
นั่งร้านอาหารห้าชั่วโมง เปิด
แล้วก็ไปเพราะว่ามันปิด
ร้านอาหารปิด
ไปผับ
ไปผับเหรอ
แล้วก็ สามชั่วโมง
สามชั่วโมง
ผับ
มันตีอะไรแล้วอะ <laughs> ตีสามแล้วอะ
ครับ แล้วก็ไปบ้านเพื่อน
ไปนอน
ไปรถไปรถเมล์
เออ
ก็นอน ห้าโมงเช้า ตื่นเก้าโมงเช้า
ตื่นเก้าโมงเช้ากลับถึงบ้านห้าไอ้สิบเอ็ดนาฬิกา ปาติโท วัยรุ่น วัยรุ่นเริ่มชีวิตนะ <laughs> สนุกไหม
สนุกดี
เออคักแน่จ้ะเพิ่นพากันไปเที่ยวไปดื่มกันจ้ะหมู่หาคนเมื่อคืน แล้วทีนี้ไงตอนนี้ปวดหัว
ปวดหัวทุกคน
<laughs> ทำกันบ้านด้วย
ครับ
คักแน่จ้ะทุกคนจ๋าอเล็ก พี่น้องเอ้ยไปซื้อของมา อีพออีพอบอกว่าทำไมวันนี้แม่ซื้อของน้อยจังแม่ก็เลยบอกว่าเรากลับไปซื้อใหม่ไหมพ่อบอกว่าอู้ไม่ต้องว่าอย่างนี้ บอกเดี๋ยวตัวเองก็ได้ซื้อระหว่างอาทิตย์แม่ก็เลยพูดอย่างนี้เขาคิดไม่ออกแล้วว่าจะกินอะไร
อืม
ก็เลยเดี๋ยวว่ากลางกลางอาทิตย์เดี๋ยวค่อยซื้อถ้าไม่พอแต่คิดก็ว่าน่าจะพออยู่ โอเคจะทุกคนอาจจะไปได้รีวิวจ้ะเดี๋ยวจะเก็บเข้าตู้เนาะทุกคนเนาะ
โอ้นี่ฟีเจอร์ก่อน
เดี๋ยว แม่ลืมซื้อไอ้นี่มาเชือก เขาเราจะทำไอ้นี่ ไข่ก็มีทุกคนไข่ยี่สิบฟอง ทุกคนอันนี้คือถุงมือที่แม่ใช้เป็นประจำเนาะนี่ไซส์ M มีหนึ่งร้อยชิ้นจ้ะหนึ่งร้อยชิ้นนี้ในราคาแปดสิบห้าโครนทุกคน ใช้ได้นานอยู่นี่ แครอทโอ้ย ลืมซื้อลืมซื้อแครอท อ่าเอาใส่ไว้ข้างล่างลูก ได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็ใส่ถุง น้ำมะละกอ เออเอาออก ไปได้มะละกอร้านแขกมาทุกคน ใส่ได้ทับลงไป เออ ไม่เป็นไร ก็ประมาณนี้ ขอบคุณนะหยองที่ช่วยแม่นะ ประมาณนี้จ้ะ ต่ออาทิตย์ ต่ออาทิตย์ทุกคนพยายามที่จะไม่ซื้อระหว่างระหว่างอาทิตย์เนาะ ถ้าขาดเหลืออะไรก็พยายามที่จะดัดแปลงเอานะทุกคนก็คือ ประหยัดได้เราก็ประหยัด แต่ว่าถามว่าประหยัดไหม มันก็เสียเงินเรื่องค่ากินนี่แหละ เยอะส่วนส่วนมาก
อืม
แม่พ่อไม่ได้ซื้อหรอกเสื้อพงเสื้อผ้าของไอ้ใช้ส่วนตัวไม่ได้ซื้อหรอกจ้ะ มีแต่ซื้อของกิน คือท้องมันต้องอิ่มนะก่อนที่จะเราจะไปทำงานหาเงินนะทุกคนท้องมันต้องอิ่มไง เออเสื้อผ้าก็ไม่ได้สำคัญอะไรเนาะก็ เออซื้อเมื่อไหร่ก็ซื้ออะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แบบ อะไรเยอะแยะกับเสื้อผ้าเท่าไหร่ทุกคนนั่นแหละ ก็จะเห็นอีพ่อกับอีแม่ใส่สุดเดิมๆ <laughs> ก็บ่เป็นอย่างได้ทุกคนให้แต่ท้องอิ่มมีแรงทำงานหาเงินกันทั้งสองคนตายาย เลี้ยงลูกโตแล้วเนี่ยทุกคนหนีเที่ยวแล้วเมื่อคืนเนาะเออ มีความสุขไหมเมื่อคืน <laughs> นั่นแหละทุกคนจ้าฝากคลิปไว้ส่ำนี้จ้าบ๊ายบาย